ลงข้างหนึ่ง
มันไม่ลงเลยมันติดกางเกงยีนมันดันตูดให้หน่อยเร็ว
เอาขาลงข้างเดียวอะข้างเดียวแล้วอีกข้างขึ้น เออ
เอาตูดไปทางไหน โอเค
โอเคเอาอีกข้างหนึ่งขึ้น เอาขาหนึ่งลง
มันโป๊แล้วเนี่ยมันโป๊
ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊สวยมากไม่โป๊เลย
อย่าโป๊
เราไปดูสูงมาก
มันย้อน
ใช่ไหมได้
สวย
เราจะถ่ายคลิปให้พี่นะคะถือกระเป๋าให้ สูงมาก
โอ้สวยงาม
จับต้นไม้อ่ะพอดีเลย
ซองเบอร์
ฝั่งนี้
อ้าวเข้าไปในต้นไม้เลย
ออกมาเออนั่นแหละโอเคเยี่ยมเลย
ระวังเด้อ
อุ้ย
โอ้ยเสียว